สวัสดีค่ะ อิ่มมนต์รสวันนี้นะคะ เปิดช่วงมาพร้อมกับนางเอกของเราค่ะ แมงดาทะเลนะคะ พูดถึงแมงดาทะเลหลายคนคงนึกถึงเมนูอย่างยำไข่แมงดาที่บอกโอ้โหบางคนบอกรสเด็ดเหลือเกินนะคะ ถ้ามาถิ่นทะเลแล้วเนี่ยก็ต้องลิ้มรสกัน แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาลิ้มรสนะคะ ของหวานโบราณโบราณจริง ๆ ค่ะ ไข่แมงดาทะเลเชื่อมค่ะ บอกว่าเอ๊ะไข่แมงดานำมาเชื่อมทำเป็นของหวานได้ยังไงนะคะ จริงๆแล้วอย่างในวรรณกรรมสี่แผ่นดินก็เคยพูดถึงว่าแม่พลอยนั้นไปเห็นสำรับของคุณแม่ค่ะ แล้วก็บอกหุยไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ แปลกใจด้วยเหมือนกัน วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูค่ะว่าไข่แมงดาทะเลนั้นเอามาเชื่อมทำยังไงนะคะ ที่ว่าหากินยากทุกวันนี้นะคะ แต่ยังมีให้เราได้ริมรสกันนะคะ ที่บางตะบูนแห่งนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็แมงดาทะเลเนี่ยก็เหมือนกัน ลองชิมดูนะลูกนะ
สัมผัสรสครั้งแรกแม่พลอยก็ว่าหวานจับจิต ขนมหวานแปลกตาไข่แมงดาทะเลเชื่อม หรือไข่แมงดาทะเลฉาบ หนึ่งในเมนูรสเลิศชาววัง ตำนานอาหารเล่าผ่านวรรณกรรมสี่แผ่นดิน ทุกวันนี้น้อยคนที่จะรู้จัก แม้วันนี้จะไม่แพร่หลายอย่างในอดีต หากสำหรับคนชายฝั่งบางตะบูน เมนูไข่แมงดาทะเลเชื่อม ยังเป็นของหวานคู่บ้านที่คุ้นเคยตั้งแต่บรรพบุรุษ ความสมบูรณ์ของอ่าวไทยทำให้ทุกครั้งที่ออกเรือ มักได้แมงดาทะเลติดไม้ติดมือกลับบ้านเสมอ ชาวบ้านใช้แมงดาตัวเมียลวกเจาะกระดองคว้านเอาไข่ออกล้างน้ำให้สะอาด เคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่าแบะแซและมะพร้าวห้าวขูด ความยากอยู่ที่ขั้นตอนเคี่ยวที่ต้องใช้ไฟอ่อน เพื่อให้วัตถุดิบค่อยๆสุกงวดเป็นเนื้อเดียว กลายเป็นสีน้ำตาลเหลืองอำพัน วันนี้ไม่เพียงเป็นอาหารกินเล่นของคนชุมชนริมชายฝั่ง ยังเป็นของฝากให้ผู้มาเยือนได้ลิ้มรสและรู้จักขนมไทยโบราณ
ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าอาจจะนานกว่านั้นด้วย เป็นขนมพื้นถิ่นของที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ แต่เดิมทีอ่ะพวกแมงดาเนี่ยมันหาได้ง่าย มันติดตามอวนตามอะไรเงี้ยมา เขาก็มีการประยุกต์ทำขนมทำอาหารอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็มาเป็นอันนี้แหละขนมไข่แมงดา มันมีความหนึบกรอบอะไรเงี้ย คือเขาเคี้ยว มันเป็นอาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
เขาถามแล้วก็บอกเอ้ยไม่เคยกินอีไม่เคยกินแต่พอเขาซื้อไปกินแล้วบอกอร่อยดี คือว่าเขาไม่เคยทำแบบว่าไข่แมงดาเอามาเชื่อมเคยแต่ว่าเอาไปยำอะไรแบบนี้ไง พอว่ามาเชื่อมนานๆเจอทีก็ไม่เคยเห็นไม่เคยกินอะไรฟาร์มมันจ้ะฟาร์มมันแล้วก็มันก็จะกรอบอะไรแบบเนี้ย ไข่มันก็จะกรอบแมงดามะพร้าวมันก็ทำให้หอมให้อร่อยมันไป
เชื่อกันว่าของกินชาวบ้านอย่างไข่แมงดาทะเลเชื่อม กลายเป็นสำรับในรั้ววัง ครั้งพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ไปพบและได้เสวยเมนูนี้ในชุมชนชายฝั่งทะเล ก่อนนำกลับมาปรุงจนแพร่หลายเป็นสำรับชาววัง ความอร่อยไม่เพียงแค่รสหวานจากน้ำตาล และหนึบนุ่มจากมะพร้าว ความกรุบกรอบมันของไข่แมงดายังเป็นหัวใจให้เคี้ยวอร่อยขึ้น วันนี้ไข่แมงดาทะเลเชื่อมยังเป็นของกินคุ้นหูคุ้นลิ้นคนบางตะบูนหากแต่เหลือผู้รู้และสืบทอดสูตรโบราณนี้น้อยลง
อ๋อบรรพบุรุษ <laughs> พ่อแม่ทำมาแล้วก็ทำกันมาเรื่อยไปไง กินกันในบ้านนี่แหละทำกันได้ทุกบ้านนะแต่ว่าคนโบราณก็ตายกันหมดแล้วอะไรหมดแล้วก็เราก็รุ่นลูกก็จำมามั่งอะไรมั่งบางคนก็ทำเป็นบางคนก็ทำไม่เป็น แต่ว่าทำก็ยากเพราะว่าถ้าทำไม่เป็นมันก็จะเป็น เขาเรียกเป็นขี้ม้าคนสมัยก่อนอ่ะเขาเรียกมันเป็นพ่วนๆ แต่ถ้าทำที่ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันก็จะเหนียวนุ่มอร่อยหนึบๆ
ด้วยวัฒนธรรมหรือว่าที่มันเติบโตขึ้นเนี่ยคือคนส่วนใหญ่เขาก็จะหาซื้อทาน ตามบ้านก็จะไม่ค่อยมีคนทำคนทำก็จะมีจะเป็นเฉพาะกลุ่มทั้งคนในก็ยังทานอยู่นะคะคือ คนส่วนใหญ่ที่ไปทำงานต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพเนี่ยพอกลับมาบ้านเนี่ยก็คือก็จะหาทานเพราะคือของที่เคยทานอร่อยอย่างเงี้ยแล้วก็บางครั้งก็จะซื้อฝากกลับไปแพร่หลายตามจังหวัดต่างๆที่ตัวเองไปอยู่
จะปรุงไข่แมงดาทะเลเชื่อมให้อร่อยไม่เพียงต้องมีฝีมือ หากยังต้องมีความรู้และชำนาญ เพราะไข่แมงดาทะเลบางชนิดมีพิษ หากไม่ระวังอาจเป็นอันตราย ความตั้งใจของชาวบางตะบูนจังหวัดเพชรบุรี นอกจากรักษาสูตรขนมโบราณนี้ให้ยังอยู่ พัฒนาจนกลายเป็นของดีประจำท้องถิ่น ยังหวังถ่ายทอดความรู้และภูมิปัญญาของลูกทะเลให้เป็นที่รู้จัก
ต้องเอาแมงดาไปต้มแล้วมาแคะไข่คนทำไม่เป็นก็เดี๋ยวโดน
คุณผู้ชมคะพูดว่าหวานอร่อยอย่างเดียวไม่พอนะคะ แต่ว่าหวานหวานแล้วก็ยังอร่อยกลมกล่อม เวลาเคี้ยวก็ยังได้กรุบกรุบของไข่แมงดาทะเลด้วยค่ะ นี่แหละค่ะรสอร่อยของไข่แมงดาทะเลเชื่อมนะคะ เมนูชาวบ้านที่ยังเป็นทั้งสำรับชาววังค่ะ พูดถึงเป็นของกินพื้นถิ่นของคนริมทะเลนะคะ ที่พวกเขาก็รู้จักหาสิ่งของที่หากินง่ายมาทำเป็นของกินเล่นแบบนี้ค่ะ วันนี้แม้ว่าไข่แมงดาทะเลนั้นจะราคาสูงแล้วก็เริ่มกลายเป็นของหากินยากแล้วนะคะ แต่สำหรับการทำเป็นเมนูไข่แมงดาทะเลเชื่อมนี้ คนบางตะบูนบอกว่าก็ยังคงต้องสานต่อกันต่อไปค่ะ เพื่อให้เมนูโบราณนี้ยังคงมีให้เราได้ลิ้มรสกันอยู่นะคะ และวันนี้ก็ยังกลายเป็นของฝากของบางตะบูนอีกด้วยค่ะ อิ่มมนต์รสวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ